สวัสดีครับผมเอสจาก xenongame นะครับ วันนี้ผมจะพาไปตามหายาน Sentinel สีดำๆดุๆกันบ้างนะครับ แบบไม่เกรงใจแมวนะ และที่สำคัญก็คือไฟท้ายครบ สิบสาม ดวงแน่นๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Galaxy Euclid นะครับไปใส่ไปกับประตู portal กับผมได้เลยนะครับโอเคตามผมมาได้เลยนะครับโอเค ก็ถึงพิกัดปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลดาวกันก่อนนะ ข้อมูลดาว ตอนนี้เราอยู่กันในดาวดวงนี้นะครับ เจอเมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะครับ จากคุณคนนี้เลย ไม่กล้าออกเสียงนะครับ กลัวอ่านผิด โอเค มาดูซิว่ามี comball ไหม โอ้โห comball เพียบเลยทีนี้ ไปไหนก่อนดีอะ อ่ะผมจะไปสักอันนึงแล้วกัน ผมจะสุ่มไปข้างหน้านะ สมมติว่าโผล่ไปจากประตู portal นะครับ นู่นเลยข้างหน้าเลยนะครับ โอเค ผมจะ pin ไว้นะ ไปเป็นบินกันครับ โอเค วันนี้ผมก็เอาแท็กซี่ไปนะ แท็กซี่จาก อี พี ที่แล้วนะ <laughs> ปั๊บ โอเค let's go ไปชเวฟเจอแล้ว ดูซิว่าคลาสอะไรนะครับ โอเค ไป ไปดูกันก่อนนะครับว่าคลาสอะไรนะจะปึ๊บ คลาส A นะ คลาสเริ่มต้นเป็นคลาส A นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลุ้นช่อง supercharge กันนะดูซิว่าเขาเขียนอะไรไว้ให้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้เขียนอะไรไว้ให้เลย โอเค ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร แล้วก็สุ่มนะ โอเค แล้วก็ที่เนี่ยมี communication เยอะแยะเลยครับนะ ลองไปตามจุดต่างๆดูครับว่าจะเจอคลาสอะไรหรือว่าช่อง supercharge อะไร ผมเลือกที่จะเอาลำนี้นะ คลาสเริ่มต้นเป็นคลาส A เดี๋ยวเราไปลุ้นช่อง supercharge กันนะ ถ้าช่อง supercharge ไม่สามช่องสี่ช่องก็ค่อยลงมาเอาใหม่ก็ได้นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจยานลำนี้อยากจะเอาไปใช้งานนะครับ อ่ะ มาดูกันนะ เป็นยานสี full black เลยครับ ดำล้วนเลยนะ โอเค ส่วนยานลำนี้จะเป็นทรง X-Wing นะครับ แล้วก็มี X-Fin ด้วยนะ X-Fin ก็จะเป็นแผงตรงนี้นะ แผงตรงนี้จะเรียกว่า X-Fin นะครับ ส่วนปีกเนี่ยถ้าเกิดเป็นวางแนวตรงแนวข้างแบบนี้นะครับ จะเรียกว่า X-Wing นะ แต่ถ้าเกิดวางเป็นแบนๆนะครับ แบนๆ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ จะได้เรียกชิ้นส่วนยานกันถูกนะครับ ให้ดูนะ อันนี้ไปดูเป็นตัวอย่างนะ ระหว่างรอยานนะครับ สแกนไปก่อน <laughs> โอเค ส่วนยานแบบนี้นะครับ ที่เป็นปีกแบนๆแบบนี้นะ วางเป็นแนวนอนเนี่ย จะเรียกว่า I-Wing นะครับ ส่วนวางแนวข้างแบบนี้จะเรียกว่า X-Wing นะ ส่วนพวกชิ้นส่วนต่างๆอื่นๆเนี่ย มันก็จะมีชื่อเรียก ผมจำไม่หมดหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น X-Wing แล้วก็มีแบนๆแบบนี้นะ วางทางด้านปีกทางด้านหน้านะ ก็จะเรียกว่า X-Fin นะครับ เออ แต่โดยรวมก็คือยานทรง X-Wing นั่นเองนะครับ สี Full Black เลย สีดำล้วนเลย เท่มากลำนี้โคตรหล่อนะครับ ทางด้านหลังทางด้านท้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ เออ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เป็น Full Black เลย แล้วก็ไฟท้าย สิบสาม ดวงแน่นๆ สว่างไสวแบบนี้นะ สำหรับผมนะ อะไรก็ได้ขอให้ไฟท้ายเยอะไว้ก่อนนะ <laughs> เออ นะครับ สวยงาม สวยงามครับลำนี้ ทางด้านบนก็จะมีเสาสัญญาณสองต้นหล่อๆเลยนะ ลำนี้ดูดีเลยครับ เท่มาก ไป คอมแพร์ก่อน ไม่ใช่คันนี้สิ โอ้ ผิดลำมาขออภัยฮะ มา อุ๊ย มีลุ้นไหมอ่ะ โอ้โห เหมือนจะ ยากแล้วครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลงมาเอาใหม่นะ เอาเป็นว่าเป็นคลาส A ส่วนช่อง Supercharge เดี๋ยวเราไปอัพคลาสอัพช่องกันอีกทีหนึ่งค่อยไปดูกันครับว่าช่อง Supercharge เป็นไงกันบ้างนะครับเอา compare ก่อนเลย โอเค compare ที่เรียบร้อยนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยผู้คนนะที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยก็รู้แล้วว่ายานสีนี้ทรงเนี้ยลำเนี้ยมันอยู่ที่ดาวดวงนี้นะครับ เออนะพออยู่ที่ดาวดวงนี้เราเรามาหาเมื่อไหร่ก็ได้นะทีนี้นะชิวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Space Station นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปอัพคลาสอัพช่องที่ Space Station นะครับวิเจอผู้เล่นหนึ่งคนเห็นไหม ใครบอกว่าเจอผู้เล่นยาก นี่ไงเจอแล้วหนึ่งคน แต่ก็นั่นนะครับ ถ้าไม่ได้จอยเพื่อนกันเนี่ย นี่ก็น่าจะสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพิ่งจะเจอคนนะ ถ้าไม่รวม Expedition นะ อันเนี้ยเพิ่งเคยเจอ อุ๊ย ดาวสีแดงมีแต่น้ำ เดี๋ยวต้องแวะสักนิดนึงนะ ขอดูหน่อย เอาเป็นดาวแกสซี่นะ โอเค น้ำเยอะ น้ำเยอะอีกต้องลงไปไปแวะหน่อยนะครับ น้ำแดงซะด้วยนะมีผู้เล่นแวะมา Space Station ที่นี่หนึ่งคนนะฮะ โอ้โห Space Station สีแหววมาก อ่า เขามาเอายานเหมือนกันนะครับ เขามาเอายานลำนี้เหมือนกันเลยน่าจะเพิ่งไปเอามาแน่ๆนะ เพิ่งจะขึ้นมานะ <laughs> โอเค ผมเปลี่ยนยานก่อนนะครับ ไม่ใช่ลำนี้สิอาทิตย์ โอเค ไป ไปอัพคลาสอัพช่องก่อนนะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคลาส S นะ ในดาวดวงนั้นที่มีผู้เล่นท่านอื่น ปักคอมบอลไว้ให้นะ ลองไปตามหาดูนะครับ โอเค มาลุ้นกันครับว่าเป็นไงบ้างสำหรับลำนี้ เปียะ เป็นคลาส S ที่เรียบร้อยนะครับ โชว์อัจหูยนู่นเลยครับ อเมริกาใต้เลยนะครับ ไม่สวยเอาซะเลยนะ หาใหม่ได้ปะ โอเค ผมไปหาใหม่นะ วิธีการหาใหม่ของผมเนี่ย เราจะรู้แล้วว่าดาวดวงนั้นอ่ะ ปัก base ไว้ค่อนข้างเยอะนะ เราลองมาที่ teleport นะครับ ดูซิว่าจะมีใครเขียนชื่ออะไรไว้บ้างนะครับ โอเค Outer Base ดูหน่อยซิโอเค S Rank Ship น่าสนใจไหม น่าสนใจไหม เออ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 โอเค ผมจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนยานใหม่ดูนะ เผื่อช่อง Supercharge จะสวยกว่านี้นะ แล้วก็เผื่อเป็นไกด์ให้พวกเราด้วยนะ เผื่อมาถึงปุ๊บ ไม่ต้องไปหายานก่อนขึ้นมา Space Station ก่อน แล้วก็มาที่ Teleport นะครับ กด Order Base นะ ไปไปดูไปดูก่อนนะครับ โอเค ถึงแล้วนะ เพราะผมก็สุ่มมาเหมือนกันครับ ผมก็เลยได้ช่อง Supercharge ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เออ โอเคแล้วนะครับ S Class Rank อือนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ S Class Rank ลำนี้เลย นะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลยนะ Exchange ยานไปเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ก็ยังห่างๆกันอยู่เหมือนกันนะ เออ ก็ยังดูห่างๆนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร นะ swap ไปเลยนะครับ swap กับยานที่เราได้มา เพราะอันนี้ห่างเกินนะ โอเค เป็นคลาส S ด้วยนะ เผื่อผู้เล่นใหม่แบบยังไม่ค่อยมีกระตุกกระตังนะ ที่จะไป อัพคลาสนะ เพราะว่ามันใช้ nanite ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาเอาเป็นคลาส S ลำนี้เลยก็ได้นะ ไป เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Space Station นะครับ โอเค เรามาถึง Space Station ที่เรียบร้อยแล้วเราไปดูช่องซิเป็นไงบ้าง โอเค เราจะสามารถอัพช่องได้อีกช่องหนึ่ง อาจจะเป็นสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้นะ ติดมาตรงนี้สักอันก็ยังดีนะ ไป เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ หรือใครว่างอยากหา สาม ช่อง สี่ ช่องนะก็ในดาวดวงนั้นเลยนะครับ เผื่อจะดีกว่าเมื่อกี้นะ อ่ะ ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ ปั๊บ โอเค ดีขึ้นครับ ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะ ก็ลำบากนิดนึงนะ เรื่องของการวางเทคโนโลยีนะครับ จะลำบากนิดนึง อาจจะ อืม อาจจะต้องมีบางอันที่ไม่ได้วางติดกันนะครับ อาจ อาจ อาจจะต้องคิดหนักนิดนึง อาจจะต้องหาลำใหม่ ถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องของช่อง supercharge นะ ผมก็แนะนำว่าให้หาใหม่ดีกว่านะครับ แต่สำหรับผมก็ทำคลิปเนาะ เป็นไกด์ให้พวกเราได้ดูว่ายานลำเนี้ยมันอยู่ที่ไหน หน้าตาเป็นยังไง สวยแค่ไหนนะครับ โอเค แค่นี้พอ ไป บินนอกอวกาศกันนะครับ โอ้โห ไฟท้าย ผมชอบตรงที่ว่าทางด้านหลังเนี่ยครับ ทางด้านหลังคือมันจะมีเอฟเฟกต์ไฟนิดๆหน่อยๆนะครับ คือตัว ตัวลำยานเนี่ยที่ ที่อยู่ทางด้านหลังมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไฟท้ายของเราเนี่ยเป็นสีออกม่วงๆชมพูเนาะ แต่เวลาแสงที่มันกระทบไปถึงตัวยานเนี่ย ยานมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วไฟ แล้วก็ตัวลำยานเนี่ยเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้ว มันยิ่งแบบทำให้ดูแบบดูเข้มอะ เออ มันดูสว่างเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะ โคตรหล่อ ไป อื้อหือ ให้ตายเถอะ สีนี่ไฟท้ายแน่นเกิน อื้อหือ ใครที่อยากเอายานไปขิงเพื่อนที่ลำนี้เหมาะเลยครับ สว่างไสวมาก ดูซิติดตั้งอะไรดี ติดตั้งสีอะไรสีสีสีเอาสีม่วงแล้วกันอะเอาสีเอาสีเหลืองอะ โอ้โห สีเหลืองแล้วกันนะอันนี้ โอเค เราได้จุดถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห สวยมากนะครับ เป็นยานทรง X-Wing นะ แล้วก็มี X-Fin ติดมาด้วยนะครับ โดยทำให้ยานดูมีอะไรนะ อาจจะไม่ใช่ยานที่ลำใหญ่มากนะครับ เป็นยานที่ทรงกระทัดรัดนะ สวยมาก สำหรับผมเนี่ยว่าเหมาะกับการเป็น Squadron มากๆเลย ศัตรูมายิงเราปุ๊บจะมียาน Squadron ออกมานะครับ สามารถเอาไปติดตั้งได้นะ วิธีการติดตั้งของผมเนี่ยเดี๋ยวไว้ใน อี พี ต่อๆไปจะมาสอนให้แล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราชอบยานลำเนี้ย เราจะเอายานลำเนี้ยไปเป็น Squadron อย่างไงได้บ้างนะ โอเค สวยมากนะครับ ลำนี้โคตรเท่นะครับ โคตรดุ โคตรอันตราย ดูไฟท้ายซะก่อนนะครับ Handsome every time นะครับ Handsome every day นะฮะ เออ ไฟท้าย สิบสาม ดวงแน่นๆครับ ทางด้านบนก็จะมีเสาสัญญาณสองต้นนะครับ เพราะยานทรงเนี้ยมันไม่ได้มีเสาอะไรเยอะอยู่แล้ว มันมีแค่สองต้นเนี่ยก็หรูแล้วครับ ส่วนปีกนะครับ ปีกก็จะมีความแบบไล่เบานิดนึงนะ ปกติมันจะมีปีกกลางเนี่ยทับอีกทีนะ อันนี้มันจะเปื่อยๆหน่อยนะครับ ส่วนปีกล่างก็โอเค สวยงาม ครับลำนี้เท่มากครับ มันเป็นแบบถ้าให้พูดตรงๆคือ full black แต่ติดสีน้ำเงินตรงช่วงท้ายมานิดนึงนะครับแล้วข้างด้านบนก็จะมีไอพ่นติดมาด้วย ซึ่งมันใช้การไม่ได้นะ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะช่อง supercharge อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ยานทรงสวยแล้วก็ไฟท้ายครบแบบนี้ โอ้โหนะยอมครับยอมนะ ยอมแลกนะช่อง supercharge ช่างมันตอนนี้ <laughs> โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่รู้จะทำทำไมเหมือนกันนะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีลาไปก่อน สวัสดีครับ